फोटो आ गई अखबार में,
कोई नहीं।
देख लो यार।
दस।
Monica say happy Diwali.
Happy Diwali, same to you.
Happy Diwali.
Happy Diwali.
ये आप ले लो।
Happy Diwali.
นี่คือครัวเก่าแก่นะคะของอินเดีย ก็จะเป็นสไตล์แบบมีสแตนเลสเป็นชั้นอย่างนี้นะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะคะ เราอาจจะทาสี renovate อะไรก็ว่ากันไปนะ จริงๆเขาก็ทำความสะอาดกันเกือบทุกวันน่ะ หมายถึงว่าทำความสะอาดครัวก็ไม่ได้สกปรกอะไรแต่ดีวาลีนะ ทุกปีพินก็ไม่เข้าใจนะคะ เขาก็จะทำความสะอาดกันแบบทั้งบ้านแบบ big cleaning นะ ก็แบบทำความสะอาดกันใหญ่โตมากนะคะ ล้างผ้าม่าน ล้างหน้าต่าง ล้างทุกอย่างเลยค่ะ Mama's making chapati.
Yeah.
In between that, Monica is also cleaning the house
Beautiful chapati
Hmm.
for Diwali.
for Diwali. Now what she doing? She putting ghee.
Cow butter.
This is cow butter นะคะ เนยกีนะคะ เอาใส่โรตีนะคะ แล้วก็ขยุ่มขยุ่มอ๋อพริก another one ด้วย <laughs> มาม่า cooking เก่งมากนะคะ โรตีหมาทำโรตีเก่งมาก <laughs> แน่นอนนะคะทำทุกวันนะคะ พินพินเนี่ยทำไม่เก่งขนาดนี้นะ ยังแบบเชื่องช้าอยู่ เนยกีแล้วก็เอามาใส่เก็บไว้แบบนี้นะคะ
बीजी पेपर कहाँ है?
Paper इधर रखे दो।
ओ जल्दी जल्दी लगाऊं।
एक मिनट ठहर जाए।
इसमें टेप भी चाहिए है ना इसमें।
अच्छा, एक
แล้วก็เอาแป้งโรตีนะคะ ไปคลุกกับนวลแป้งอ่ะแล้วอีกมือนึงก็กลับด้านไปด้วยนะคะ
दे रही हूँ।
คุณแม่ก็ทำได้กลมมากๆเลย ของพินนะกว่าจะกลมก็พักใหญ่เลยนะคะ นี่ค่ะ และนี้ก็จะเป็นแป้งที่เขานวดเก็บไว้นะคะ มันจะป่องแบบนี้ แต่พินทำไม่ค่อยได้นะ วิธีเนี้ย โอ้ สวยงามมากเลยค่ะมาม่า looking beautiful <laughs> โอ้ พองสวยงาม แล้วก็คุณแม่ก็จะเอาอีกแผ่นหนึ่งลงมา ลงมาย่างแล้วก็ทาเนยกีเป็นแผ่นๆไปนะคะ แบบนี้นะคะ อ่าทาเนยกี <laughs> เนยกีพิน เคยลงให้ดูแล้วนะ
कौन सी लटकाओ नहीं,
हाँ
इधर देखो, ठीक है।
हाँ कोई बात नहीं।
อเล็กก็กินโรตีของคุณหมาม้า
สวัสดีครับ In roti.
โรตี
Namaste.
ขอบคุณค่ะ
Namaste. God bless you.
ขอบคุณค่ะป๊าป๊า
As you also want to say something.
เช้านี้นะคะ น้องยังไม่ได้อาบน้ำเลยค่ะทุกคน
Hold hand ด้วย
น้องเอส สวัสดีดีๆก่อนค่ะ คนดี
Hold hand.
Say Happy Diwali.
Happy Diwali.
Thank you Thank you ลูก
I was just.